สวัสดีค่ะทุกคนมาซื้อของไหว้เสียงไหว้ เทศกาลตรุษจีนพรุ่งนี้กันทุกคน เดินดูก่อนเดินดูก่อน กล้วยหงกล้วยหอมทุกคนเอ้ย ไปดู รถก็เยอะกลัวก็กลัวทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเดิน ชุดจีนก็สวย ชุดจีนสวยชุดจีนสวย กี่เพ้ากี่เพ้า ไปเดินดูก่อน ปีนี้ เดี๋ยวค่อยเดินข้ามไปสั่งไก่นะทุกคนขอบคุณค่ะพี่กุ้งพี่นุ้ย ใครอีกอะเนี่ย โอ้ยแว่นตาก็ไม่เอามาพี่สวัยใช่ไหมเดี๋ยวพี่สวัยป่ะพี่สวัยพี่กุ้งพี่นุ้ย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ มาซื้อของไหว้ ปีนี้แบบร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนมันเลยมีความรู้สึกว่าล่าช้าไปซะหมดเลย เดี๋ยวเดินดูก่อนนะทุกคนเดินดูก่อน เดินดูก่อนทุกคน พี่กุ้งพี่นุ้ย พี่ถาพี่ถาสวัสดีค่ะพี่ถา ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยเอ็มก็ไม่ค่อยได้เว้นนะทุกคนนะ ไม่ค่อยได้เว้นเลย มะม่วงโล80เนี่ย นะ เดี๋ยวจะเดินข้ามไปสั่งไก่ค่อยมาเอาพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ พอไหว้เสร็จก็ตอนเย็นขึ้นกรุงเทพทุกคนชีพจรรองเท้าเลย <laughs> ไหว้เสร็จขึ้นกรุงเทพต่อ ขอบคุณนะคะพี่สวัยพี่ถาทุกคนเลย หลังคนที่บ้านเอาแว่นมาเลยใช่ไหม หรือไปไหนอะทำเนื้อตัวเองตาดีนะทุกคนเอ้ย นี่ชุดนี้เท่าไหร่อะทุกคน ดูซิชุดนี้เท่าไหร่ ชุดนี้300 300พร้อมถาด ก็ได้อยู่นะทุกคนได้อยู่ได้อยู่ นี่ก็300ทุกคนเนี่ย300แพงไหมไม่แพงหรอก แถวระนองค่ะแถวระนองระนอง ได้อยู่นะทุกคนนี่ชุดนี้300ใครอะเอ็มก็มองไม่ใช่เห็นนะทุกคนเนี่ย เอ็มก็จำหน้าจำอะไรดิ ถ้าไม่ได้เอาแว่นมาจบนะตอนนี้ทุกคนเอ็มแว่นเนี่ยสำคัญมากเลยแต่พอดีเอ็มมาเดินเอานี้เอ้ยเอ็มเดินออกมาที่นี่ก็เลยไม่ได้เอาอะไรมาเลย เดี๋ยวไปดูที่ทุกคนว่าครบไม่ครบนะถ้าครบเอ็มก็ซื้อตรงนี้เลยพรุ่งนี้เช้าเอ็มไม่ต้องมาเอาเยอะ เพราะว่าเอ็มไม่ได้ทำกับข้าวเนาะทุกคน กับข้าวจะทำก็คือบ้านแม่ บ้านแม่เท่านั้นที่ทำกับข้าว เอ็มก็จะสั่งแค่เป็ดไก่ผลไม้พรุ่งนี้ นี่ตอนนี้นะไม่ได้ใส่แว่นนี่2ชั้นนะคะทุกคน2ชั้นนะ โอ้ขนมชั้นขนมชั้น เดินดูก่อนเดินดูก่อนทุกคน ที่จริงมันเดินยาวถึงนู่นได้เลยนะทุกคนนะแต่เดินไม่ไหวเจ็บขาทุกคน เจ็บขามาก เนี่ยเพราะว่าร่างกายไม่ดีแล้วมันอะไรมันก็ล่าช้าไปหมดเลย ขอบคุณ43ล้านดวงตานะคะเดี๋ยวไปดูเป็ดไก่ฝั่งนู้นก่อน เอาละเดินก่อนเดินก่อนทุกคน ไปดูเป็ดดูไก่ ดูเป็ดดูไก่ พรุ่งนี้เอ็มก็จะใช้ก็ประมาณอย่างละ1ตัว หมู3ชั้น1ชิ้นเป็ดตัวหนึ่งไก่ตัวหนึ่งทุกคนเอ็มหอยไม่ได้ใช้เยอะขนาด ถ้าไหว้เยอะคือบ้านแม่ แต่ปีนี้แม่ก็ไม่ได้ไหว้เยอะเพราะว่าแม่ไปลอกตามาก็เลยไม่ได้กลับไปไหว้ที่บ้านเนาะ
สวยเหลืองพอดีกินเลยอุ้ยไหวลังเหลืองพอดีเลย
คุณอะไรเนี่ยอ้าวพี่ลูกหมูไหมอะ พี่ลูกหมู <laughs> พี่ลูกหมูสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ เดินไม่ค่อยจะรอดแล้วพี่ลูกหมูมาแป๊บเดียวเองอะเจ็บขาแล้วอะ พี่โอ พรุ่งนี้ตอนเช้า7 โมงเอาเป็ดตัวหนึ่งไก่ตัวหนึ่ง ใช่ผลไม้เยอะพี่ แล้วก็หมูสามชั้นด้วยนะ เอ็ม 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 ไก่หนึ่งเป็ดหนึ่งหมูหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจ่ายตอนเช้าเนาะ098 434 2008 เอ็ม สัก7 โมงก็ได้ค่ะ7 โมง7 โมงกว่าอะไรก็ได้ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่าเมื่อกี้เดินมองพี่โออยู่ตรงไหนวะ <laughs> 0984342008เออ โอเค โอเค กำลังจะคิดว่าจะซื้อเป็นถาดดีหรือซื้อผลไม้แบบนู้นดีอยู่นี่ ไม่เยอะหรอก แต่แพงดูแล้ว โอ้ว่ะ เยอะเลยนะโอ้ตอนแรกก็นึกว่าถูกเขาไม่ถูก300โอ้ เลยซื้อแบบนี้อย่างละนิดอย่างละนิดดีกว่า เออ ตอนแรกที่จะเอาแบบนู้นสะดวกวะ
แต่ว่าถ้าแบบเนี้ยในความคิดแบบเนี้ยมันยังโอเค
เออ
มันสินค้าคุณภาพหน่อยแต่ถ้าเป็นขาย
ใช่ใช่ เออนั่นเลยนั่นเลยเมื่อกี้โอ้ยเอาแบบนี้ดีกว่าเหมือนเดิม พี่ลูกหมูทุกๆคนเลยพี่ถาทุกๆคนเลยนะคะสวัสดีนะคะพี่กุ้งทุกคนเลย เดี๋ยว ซื้อผลไม้ก่อน เอาอย่างละนิดอย่างละหน่อยเพราะว่าของเอ็มไม่ได้ไหว้เยอะ ช่อเดียวก็พอมั้ง ร่วงแล้ว โอเคหนึ่งช่อ ขอบคุณนะคะทุกคนพี่ถา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดินทางอีกแล้ว ขอ เหมือนกันไหมเนี่ย
โอเคครับเป็น90
ทุกคนดู
เลยจ้า
ซื้อส้มซื้อส้มซื้อส้มทุกคนซื้อองุ่นแล้วเมื่อกี้1พวง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาให้หน่อย
จ้ะจ้ะ แล้วก็สับปะรดหนึ่ง สับปะรดหนึ่งลูกเท่าไหร่นี้สับปะรด
ลูก35สักหวานครับหวานเนื้อแดงครับ35ลูกร้อย
เอา3ลูก วันนี้3ลูกนะจ๊ะอุ้ยองุ่นหล่นเต็มหมดแล้ว
ลูกครับลูกครับ
นี่เอา3ลูก เดี๋ยวเก็บองุ่นก่อน
86 บาท
<laughs> ว่าไงดีนะเก็บองุ่นก่อน
เอานี่มา
อันนี้เลย
ผมไปเทศบาลนู่น นึกว่ายังอยู่นู่น
อันนั้นองุ่นด้วย มันจะร่วงไหมนะช่อนั้นน่ะ
โอ้โหเท่าไหร่นี่พี่
องุ่น2เอาเลือกแอปเปิลก่อนทุกคน เอาแอปเปิลก่อน 4โอเค5ลูก5ลูกนะทุกคนดูดิ ผลไม้ผลไม้ จืบ น่าจะได้แล้วเอาแค่นี้พอแล้วก็ ทีนี้แก้วมังกร
7 ลูกครับ
แก้วมังกรลูกนึงเดี๋ยวไปเอาแก้วมังกรก่อนทุกคนแก้วมังกร แก้วมังกร สักหนึ่งลูกพอ เอาลูกเดียวพอนะทุกคนแก้วมังกรเนาะ นี่ เดี๋ยวซื้อกล้วยอีก ตรงนู้นเลยนะ ซื้อกล้วยอีกนะทุกคน
มาขายตรงนี้ช่วงแต่ว่าช่วงนี้
หวีเท่าไหร่เนี่ย
อันไหนคะโล40 บาทค่ะ หวานเจี๊ยบค่ะ ล่วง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 ราคาเท่ากันเท่ากันค่ะพี่เลือกได้เลยน้อง
เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวจี้เลือกก่อน อันนี้หวีเท่าไหร่นี่ ฮะ30 บาท โลละ30โลละ 30
พี่เมียครับอันนี้โลละเท่าไหร่ครับ
เขาขายเป็นโลนะทุกคนขายเป็นโล เขาขายเป็นโลนะกล้วยอ่ะ แฟนเอ็มไปสวนลืมตัดมาทุกคนดูดิแล้วเอ็มก็ต้องมาซื้อกล้วยอีก เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ นี่ก็ได้
ตั้งไปเลย ในตะกร้าเราตั้งขึ้นตั้งเลย
อ่ะโอเคคิดเงินเลย
ไม่ต้องเรียง คิดเงินเลย ที่ไหนจ๊ะ
ชุดนี้ โอเคนะทุกคนขอลงไลฟ์ก่อนนะขอบคุณพี่กุ้งพี่ถาทุกๆคนเลยพี่นุ้ยทุกๆคนเลยนะคะพี่ลูกหนอน ขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวจะจ่ายเงินแล้ว โอเคโอเค bye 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 bye